กรีดยางยามเว็นกันจ้า ฝนตกยามมื้อคืน มากรีดยามมื้อเว็นเด้อพี่น้อง ไปค่ะ ไปค่ะ จิกหัว จิกหัว จิกหัวได้แล้วเฮาก็ลากเลยจ้า บ่ค่อยถนัดปานใด ไปค่ะ นั่งก่อนต้นเนี่ย จิกให้เห็นอันท่อน้ำยางก่อนพี่น้อง ได้แล้วเฮาก็เอาเลย หน้าต่ำแน่ก็สิกรีดยากจักหน่อย ไปค่ะพี่น้อง กรีดยางต่อให้มันแล้วก่อนนะจ้า